สวัสดีครับนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาระหว่างกลุ่มฮามาสกับกองทัพอิสราเอลคลิปนี้นะครับเป็นคลิปอัปเดตแผนที่โดยมีการรายงานออกมาครับล่าสุดในช่วงวันที่สองพฤศจิกายนแต่แอดมินเนี่ยยังไม่มีเวลาทำคลิปนะครับเพิ่งได้ทำตอนนี้โดยรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าทางอิสราเอลนั้นสามารถปิดเส้นทางครับที่เชื่อมระหว่างทางเหนือของฉนวนกาซากับทางใต้ของฉนวนกาซาแยกออกจากกันแล้วถ้าผู้ชมจะเห็นว่ากองทัพอิสราเอลได้มีการรุกทางตะวันออกของฉนวนกาซาเพื่อเข้ามาตัดเส้นทางและแบ่งฉนวนกาซาออกเป็นสองส่วนโดยเป้าหมายแรกของอิสราเอลในตอนนี้ก็คือการเคลียร์กลุ่มฮามาสที่อยู่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาให้หมดถ้าผู้ชมจะเห็นนะครับว่าทางอิสราเอลได้มีการรุกหลายพื้นที่ ค่อยๆขยับแนวรบเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ครับกลุ่มฮามาสที่อยู่บริเวณทางตอนเหนือของฉนวนกาซากำลังค่อยๆถูกโอบล้อมจากทหารอิสราเอล แม้ว่ากลุ่มฮามาสนะครับจะมีอุโมงค์เป็นร้อยๆอุโมงค์ แต่ทางอิสราเอลเนี่ยไม่น่าจะเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินโดยไม่มีวิธีรับมือกับกลุ่มฮามาสที่ใช้อุโมงค์เป็นจุดหลบซ่อน ตอนนี้อิสราเอลตัดเส้นทางแบ่งฉนวนกาซาเป็นสองส่วนแล้ว และคาดว่าอีกไม่นานครับพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาน่าจะถูกทางอิสราเอลควบคุมทั้งหมด ส่วนยุทธวิธีของอิสราเอลนั้นก็น่าจะมีทั้งการรุกภาคพื้นดินโดยใช้รถถังยานเกราะในการนำหน้าส่วนการเคลียร์อุโมงค์ของทางฮามาสก็มีข่าวออกมานะครับว่าทางอิสราเอลเนี่ยหาวิธีรับมือแล้วก็เตรียมจัดการกับกลุ่มฮามาสแล้ว ตอนนี้นะครับหลายชาติโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มชาติอาหรับเนี่ยทั้งอิหร่านทั้งเยเมนนะครับเริ่มมีท่าทีที่จะเปิดหน้ารบกับอิสราเอลก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับสำหรับการรบจากด้านอื่นๆอิสราเอลนะครับค่อยๆเข้าเคลียร์พื้นที่คล้ายๆกับการแบ่งเค้กเราจะไม่กินเค้กทีเดียวทั้งก้อนครับเราจะตัดแบ่งเป็นชิ้นเป็นส่วนเพื่อให้กินง่ายการรบของทางอิสราเอลในตอนนี้ก็เหมือนกันครับแบ่งกาซาออกเป็นหลายๆส่วนแล้วเข้าไปเคลียร์ทีละส่วนเพื่อกวาดล้างกลุ่มฮามาสให้หมดปฏิบัติการการรุกแบบนี้นะครับเป็นปฏิบัติการจำกัดวงซึ่งจะทำให้ทางอิสราเอลปฏิบัติการได้ง่ายแต่การรบนะครับก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นยังมีการปะทะกันระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ครับว่าทางอิสราเอลนั้นสามารถแยกทางเหนือของฉนวนกาซา ออกจากทางตอนใต้แล้ว และกำลังส่งทหารปฏิบัติการอย่างหนักบริเวณทางตอนเหนือของฉนวนกาซาเพื่อกวาดล้างกลุ่มฮามาส ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ